สวัสดีค่ะ วันนี้มินจะมาทำการแนะนำการใช้งานระบบ ServiceNow นะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานก็สามารถทำการแจ้งปัญหาได้แล้วค่ะ เริ่มแรกคุณจะพบไอคอน ServiceNow สีแดงบนหน้าจอเดสก์ท็อปค่ะ ให้ดับเบิลคลิกที่ไอคอนนั้น จากนั้นจะพบหน้าจอแรกของระบบ ServiceNow สามารถเลือกภาษาได้จากหน้าจอนี้ค่ะ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ใช้เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบก็จะพบหน้าจอหลักค่ะ ในหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย 3 หน่วยงานคือ Support Office Distribution Center และ IT Support ค่ะ ในกรณีที่ต้องการแจ้งปัญหาไปที่ Support Office Call Center ให้คลิกปุ่มแจ้งเปิด Incident กับทาง Support Office ค่ะ ในกรณีที่ต้องการแจ้งปัญหาไปที่ DC Customer Service ให้คลิกปุ่มแจ้งเปิด Incident กับทาง Distribution Center ค่ะ และในกรณีที่ต้องการแจ้งปัญหาไปที่ IT ให้คลิกปุ่มแจ้งเปิด Incident กับทาง IT Support ค่ะ เมื่อคลิกปุ่มแจ้งเปิด Incident แล้ว คุณจะพบแบบฟอร์มการแจ้งปัญหา หากคุณเป็นผู้ใช้งานที่สาขาและต้องการแจ้งปัญหากับทาง IT Support ในช่องหน่วยงานให้เลือก Store เท่านั้นค่ะ สำหรับตัวอย่างต่อไปนี้ เราจะลองเปิด Incident กับทาง IT Support ค่ะ โดยสมมุติสถานการณ์คือ Handheld ใช้งานไม่ได้ เนื่องจากแบตเตอรี่เสื่อมค่ะ คลิกที่ปุ่มแจ้งเปิด Incident ในช่องผู้ที่พบปัญหา ระบบจะแสดงชื่อของเราโดยอัตโนมัติ หากแจ้งปัญหาแทนผู้อื่น ให้ใส่ชื่อบุคคลนั้น ในช่องหน่วยงานให้เลือก Store ในช่องประเภทของปัญหาให้เลือก Handheld ในช่องรายละเอียดของปัญหาให้เลือกแบตเตอรี่ ใส่ชื่อผู้ติดต่อกลับ และหมายเลขโทรศัพท์ ใส่รายละเอียดของปัญหาโดยย่อในช่องนี้ และหากต้องการใส่ข้อมูลเพิ่มเติม ให้ใส่ในช่องกรุณาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ และหากต้องการแนบเอกสาร ให้คลิกที่รูปคลิปหนีบกระดาษมุมบนขวาค่ะ จากนั้นคลิกส่ง แล้วระบบจะส่งอีเมลกลับมาแจ้งหมายเลข Incident โดยอัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้คุณสามารถแจ้งและติดตาม Incident ผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะ หรือหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งาน ServiceNow สามารถติดต่อทาง Store Help Desk ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ